สำหรับสุสานนี้นะครับ ใครมาลงก็ ถ้าเราจะเน้น speed แล้วก็ วิ่งอย่างนี้เลย
ขอต้อนรับเข้าสู่ร้านเติมเกม Richmanshop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ 24 ชั่วโมงนะครับ เติมถูกเติมไวปลอดภัย 100%ด้วยระบบ Official นะครับ มีแอดมินบริการดูแล 24 ชั่วโมง และตอนนี้เกมที่รักหรือเกมที่เรารักนั้นก็ได้พร้อมให้บริการแล้ว ใครอยากจะเติมเป็นล้านเลยเหรอพี่ก็จัดไปเลยเลยครับพี่ชาย เราจะเติมกันเป็นล้านไปด้วยกัน โปรโมชั่นตามนี้เลยนะครับ ไปลองเติมกันเลยสำหรับผู้ที่สนใจเพียงแอดไลน์ @richmanshop นะฮะ มีแอดข้างหน้านะครับ และตอนนี้เขามีบริการเติมเกมผ่านเว็บไซต์ richmanshop.com ด้วยนะครับ จะเติมเกมก็ได้หรือซื้อบัตรเติมเกมก็ดีนะครับ สามารถซื้อบัตรในเว็บบัตรเลเซอร์โกเพื่อไปเติมเองได้ด้วยนะครับ เพื่อนๆที่สนใจตามข่าวสารโปรโมชั่นใหม่ๆเด็ดๆกิจกรรมดีๆได้ที่ Facebook ของ Richmanshop เลยนะครับ
Skeleton Mage เลเซอร์มา รอก่อน ผมมาเพื่อเอาเนี่ย Battle Pass Level 10 เนี่ย เพื่อเอาโล่เหมือนกัน
Still recharging.
ยังไม่รู้เลยว่าเขาเล่นโล่อะไรกัน เพราะปกติแล้วไม่เคยสนใจเนโค <laughs> นี่ มาตรงนี้เสร็จใช่ไหม เราข้ามเลยครับ มาสิ เดินไวๆสิ คุณเนโค <laughs> พอไม่ใช่บาบาเลียนหรืออาชีพที่แบบ เอา skill วิ่งไวมาแม่งโคตรหนืด ข้ามมานี้ครับ เน้นจัดการ monster quest หลักเป็นหลัก เราจะได้ผ่านไวๆนะครับสำหรับดันนี้ เพื่อการฟาร์มที่ อุ้ยเชี่ย ของจริงบอกเลยตัวเนี้ยเลเซอร์แม่งของจริง เลเซอร์แม่งของจริงจัด เลเซอร์มึงแรงเกิน
Still recharging.
เลเซอร์มึงน่ากลัวเกิน
Let us patient.
ตัวยังฝ่อเลยเหรอวะ เลเซอร์มึงโหดเกินดูโห
I am relieved. Cannot wait a minute.
ดอกเมื่อกี้ไปดุ้งเลย พอเสร็จอันนี้แล้วเราก็ไป ตีบอสอีกตัวหนึ่งเลย เพื่อความไว ตาม quest ไปเลยนะครับ อาจจะไม่สนมอนใดๆทั้งสิ้น เรารีบเก็บ Battle Pass
No, not yet. That requires a corpse.
ตายซะ
Wait a minute.
ตายซะ ตายซะ
I am healed. Without a corpse, I cannot. Ability must recharge.
ตายซะ ตายซะ
That ability must recharge. That requires a corpse. Still recharging.
จะตายไหมเนี่ย โอ้โห ตาย ป่ะพอตัวนี้เสร็จใช่ไหมเราก็จะไป ลงบันไดไปเลยก็ทีนี้ก็จบแล้ว อันนี้ก็เป็นวิธีฟาร์มที่ไวที่สุดในดันนี้ละ ฟาร์มนรกนะเรียกว่าฟาร์มนรก เนี่ย ลูปนรกของดันนี้ จะมีประมาณนี้ครับ นึกว่าจะลงไป <laughs> ใครเคยเจอบั๊กแบบ ลิฟต์ลงไปไม่มีกำหนดวะ เป็นบั๊กที่แบบส้นตีนมากเสียเวลาเลย
Still recharging. Without a corpse, I cannot. That ability must recharge.
จัดไปกับตัวนี้
That requires a corpse. Still recharging. Without a corpse, I cannot. That ability must recharge. I need a corpse for that.
ยังโห
Your corpses are mine.
ด
That requires a corpse. I must wait.
อย่าทำให้ตกใจได้ปะ แค่นั้นแหละแค่นั้นแหละ รู้สึกว่าเวลไวกว่าตอนที่เล่นวันแรกวะ แต่ว่ามันยังไม่คูณนะ อ้าวเปิดกระเป๋าไม่ได้ด้วย เนี่ยมันยังไม่คูณถ้าคูณคือเวลพารากอนมันจะคูณ มา เราก็จะตีมอนแรงกว่าเดิมนิดนึงจึงหนึ่งจึง
No, not yet. Though of course I cannot yet is patient. Still recharging. It is patient.
โอ้ยโอ้ยโอ้ยโดนลากโดนลาก อุตส่าห์ไปยืนไกลๆยังโดนลาก เอาไหน ขานายหักนายก็ หักไปสิ
Wait a moment.
ก็ไวอยู่นะ คนเดียวก็ไวอยู่ครับ ประมาณนี้ครับสำหรับดอนนี้ ลงคนเดียวก็จะประมาณนี้แหละ แล้วก็จะลูปไปเรื่อยๆนะครับจน Battle Pass เราเวล10ครับ